สนับสนุนโดย
KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
หมอนี่คือหมอ
อนามัย
รพสตเรา
ครับครับ
ครับ
แล้วไปหลานไปไปเป็นทหารแล้วใครช่วยงานอยู่ที่นี่ไม่มีครับ
ครับเอาเลยครับค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนครับ
ลึกเข้าไปนี่จะมีมีบ้านอะไร
ไม่มีครับ
ที่นาหมดเลยครับอยู่ข้างนอก ตัวหมู่บ้านอยู่ตรงไหน
ข้างในครับตรงตรงไปอีกเลย เลยอบตไปประมาณสองกิโล
เอาเก้าอี้มานั่ง.